สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ บรรยากาศ มาแล้ว ตำมาแล้ว มีแต่หินทั้งนั้นเลยค่ะ จ๊ะเอ เบบี จ๊ะเอ เบบี เบบี จ๊ะเอ เบบี ทำใจแล้วเจ้าของ โอ้ย ทำใจเลย หินหลายแฮง ที่ต้องจ้างคนมาเล็มอีก คนยืนลงคลิปเด้พี่น้อง เพราะมันยืนอย่างไง ยืนถ่ายคลิปลงรีวเพิ่นเด้นั่น เออ ที่อย่างเยอะ คือนะ คนขี้คร้านเฮ็ดข้าวโพด สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ปล่อยให้หญ้าท่วมตามมีตามเกิดนะ ให้รถหาเกี่ยวเอาเอง เห็นลงๆ นี่ ข้าวโพดนะคะ อยู่ข้างในนี่ เฮ็ดถิ่มๆ นะ ใดก็เอาจั่งซี้ แต่บ่สงสารคนเกี่ยวเลย หัวจะปวด แล้วก็มา เราก็ว่าจอดทำไม ประกับโซ่นะ ประกับโซ่ ที่เห็นข้าวโพดแห้งๆ ไม่ใช่อะไรนะ ไม่มีรถมาเกี่ยว <laughs> มันเป็นหินนะ ประกับโซ่หลุด ไม่ใช่มันหลุดหรอกมันงัดกับหินนั่นแหละ เดี๋ยว ขออนุญาตกันเด้อค่ะ เดี๋ยวงัดซอยกันก่อน พ่อ ประกับหักขึ้นหิน ยายบอกว่าหารถมาเกี่ยวไม่ได้ค่ะ ดีที่เรามาเกี่ยวให้เพิ่นว่า ไง วันนี้พี่วุฒิก็มานะคะ มาถ่าย อือหือ น้ำนะทุกคน น้ำขัง โอ้ย บางคนยุบเลยค่ะ กาดมันงัด กาดโซ่ มันหัก ก็ไปงัดกับบังโคลน บังโคลนข่อยใหม่ๆ นี่แหละค่ะ บางทีหน้างาน ยากๆ บางทีเราบอกว่าเราไม่อยากไปนะคะ นายหน้าก็จะแบบว่าเราอะ เลือกงานงี่เง่า จั่งซี้ประมาณแบบว่า เลือกงานจั่งซี้ล่ะ โอ้ อันนี้เจ้าของไร่เขาก็บอกนะคะว่าเขาไปหารถสามคันแล้ว ไม่มีใครมาเกี่ยวให้ เพราะว่าหินมันหลาย ที่กองก็กองนะ ที่ไม่ได้กองนี่ก็เยอะ ดูอะ ทิ้งควันเลยค่ะ ขึ้นเนิน ดินเนิดๆ นี่ บ่อยู่ ว่าสิอันข้าวโพดบ่ออก คุณนะ <laughs> แล้วก็จะมี ตลอมานะ รถก็เกี่ยวข้างในนี่แหละ แล้วแกเดินลงมาดู แกบอกว่า เอา มันคือออก มันคืออันฟงหลายแท้ ทั้งๆ ที่ไม่ใช่เจ้าของไร่นะคะ สลอก็เลยว่า พ่อใหญ่ จะว่ามันออกหลาย เจ้าไปเฮ็ดไร่แบบ พื้นที่เสมอๆ ให้ข้อยไปเกี่ยวดู ข้าวโพดแห้งๆ จั่งซี้ ให้ข้อยไปเกี่ยวไร่เสมอๆ ของเจ้าจักแปลงดู มันออกบ่ ถ้าออกค่อยมาว่ากัน ก็เลยว่าจั่งซี้ ไอ้เนี่ย เขาหินนะทุกคนค่ะ แปลง 20 ไร่เนี่ย ข้าวโพดดี แต่ว่ามันหก หินหลาย บางทีขึ้นเนินไป ขึ้นเนินไป ไปขึ้นหินนะ ตูดก็กระดก ลมก็เป่าแล้ว บางทีคนที่เขาไม่มีรถเขาก็จะไม่เข้าใจนะ เหมือนกับว่าแบบเขาไม่ได้ทำข้าวโพด เขาไม่รู้นะคะ เขาเห็นแต่ว่ามันออก เออ กูก็ว่ามันออกแล้ว ส่ำนั้นล่ะ เขาบ่ได้เข้าใจว่า เออ ที่เจ้าของเป็นจั่งซี้ แม่นบ่ล่ะ ก็ต้องทำความเข้าใจกับข้าวโพดนำแม่นบ่ กับพื้นที่เจ้าของเห็นบ่ พื้นเพ แค่นี้ตูดมันก็กระดก มันก็ออกแล้ว มันก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าน้อยมากที่จะออก เพราะว่าข้าวโพดมันแห้ง เวลาขึ้นหินมันจะออกช่วงที่มันตูดมันกระดก น่ะ เห็นไหมเนี่ย อย่างเงี้ย หัวทิ่มอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีออกบ้าง คือข้าวโพดสด สดนี่ ยอมรับแล้วค่ะว่ารถเฮาอะออก สด ก็พยายามแบบสามแถว แต่เมื่อวานไปเจอห้าแถว ร่อง 70 นะคะ ขากลับเขาหยอดอีก 50 ทีนี้เวลากิน มันรวบเข้ามาคู่เลย ขนาดว่ากินสามแถวแล้ว บวกมาอีกสองเป็นห้าแถว บ่อยู่ว่าบ่ออก พี่น้องเอ้ย เว้ากันหลอนๆ บ่ตั๋วดอก บางเทื่อเกี่ยวข้าวโพดแห้ง บางเทื่อเกี่ยวข้าวโพดสด เฮาก็สิปรับทุกเจ้าก็บ่ได้เนาะ แม่นบ่ล่ะ ก็อดสาเอาไปซะค่ะ ก็บอกปีหน้า คันบ่อยากให้มันออก ป้าก็เอาไว้ให้มันแห้งๆ ว่าซี้ <laughs> บางทีเราก็บอกนายหน้านะ พี่ ถ้าเป็นข้าวโพดสดนะ พี่ไม่ต้องไปถามเกี่ยวเขานะ ยังไงรถอะเกี่ยวมันก็ออก เราบอกนายหน้าเลยค่ะ แต่เพิ่นสิเฮ็ดตามเฮาบอกบ่ บางทีแบบข้าวโพดสดๆ เราเกี่ยวออกนะ เราไปถามเกี่ยวเขาว่าเราเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เราแบบเหมือนไปถามงานเกี่ยว ไปบังคับเขาเกี่ยวอะไรอย่างนี้ ก็เลยว่าพี่ห้ามไปบังคับเขาเกี่ยวนะ ถ้าข้าวโพดเจ้าไหนสดๆ นะ บอกให้เขาไว้แห้งก่อน แต่ว่ามื้อวานน่ะเพิ่นฟ้าว เพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกมันเทศนะ ก็ถามอยู่ว่า อันรถอันนายหน้ามาถามเกี่ยวคือว่าอันป้าไปบอกเอาป้าไปบอกโทรนำรถลาเพิ่นว่า ฝนมันห้ำเพิ่นว่าย้านราคาข้าวโพดลง โอ้ยก็แล้วไปก็รอดโตเพิ่นก็ทำใจอยู่ค่ะเพิ่นว่าข้าวโพดมันเขียวแห้งเพิ่นว่า อย่างนี้นะน้ำมันถังหนึ่ง บ่ม่มคำได้นี่ เฮ้ย อยากได้หลายเด้เฮ็ดทิมๆ เบิ่ง ไปหาคำนี้นะมาหากะโลดเจ้า มีแต่หิน
เขามาหักเอานั่นแหละเขาบ่ให้เกี่ยวเลย
ก็คือมาถามบ่แม่นคนละเจ้า
เจ้านี่แหละ
ของแม่ใหญ่นั่นเด้ล่ะ
อ๋อนี่แหละ บอกแล้วมันต้องเก็บเกี่ยวอะไรบางเรื่องเราอย่างเงี้ยเขาต้องเกี่ยว
อ๋อก็บอกกันก็บอกเลยเด้ล่ะ ว่าจั่งใดเขาบ่ได้กาย เอาคนข้างงานเขมรมาเก็บเอาเพราะว่ามันหลาย มันหก มันหิน นี่ มันเจ้าไปเกี่ยวว่านั่นรถเจ้าพังคาแปลงนี่แท้ มันต้องเอาคนมาหักฝักออก แล้วไปขายฝัก ขายฝักก็ได้ราคาดีอยู่ บะ <laughs> นี่แหละค่ะเขาถึงเรียกว่าสนามเถื่อน ที่นี่ สนามเถื่อนเถื่อนจริงๆที่เขาเรียกว่าเถื่อนเพราะอะไร ข้าวโพดเยอะจริงอยู่ค่ะแต่ว่า มันมีทุกรูปแบบ มีทุกรูปแบบเลย ก็เลยเรียกเถื่อน ค่ะ คนดังมาเยือน ผมเด้อคนดังที่ถืออันแกนข้าวโพดใส่อาหนาทองเด้อ <laughs> วันนี้เราก็บาดเจ็บอีกแล้วนะทุกคน เมื่อยูทูบเบอร์มาเจอกัน บอกแต่เรื่องยอดวิวกันนะพี่น้อง
รถมึงมากเลย
เอาใส่อัน ใส่ขนมปัง
ฟัง
ค่ะ
ทำไหม
ขนมปังสาม สี่เอาสี่อันเลยค่ะ จะบอยจะเลี้ยงเหรอ ใครจะเลี้ยงไม่แต่คนจะเลี้ยงเลย <laughs> แน่มันมืดมาแล้วอ่ะ โอ้ย ตุกขี่เฮ้าแห้งแต่ขาหน่อยๆอยู่ เกาะต้นข้าวโพดลมเด้อค่ะ เดี๋ยวต้องหาบ่อน้ำล้างช่วงล่างแล้วค่ะวันนี้ไม่ไหว บ่ออัดนะคะขึ้นไปดูตะแกรง เช็คทุกอุ้มเลย ประกับ ดีมันไม่ไปงัดกับ มอเตอร์ มันมางัดกับไอเนี่ยแทนขึ้นหินค่ะ เจ็บปวดกันไป <laughs> อาร์ตหมุนว่ะเพิ่นสิไปเอามาใส่อีก สัมผัสกันแล้วสัมผัสแล้ว <laughs> เอาลงต่ำๆนะต่ำๆ เจ้าของก็จ้าง คนงานเขมร มาเก็บฝักที่มันอยู่ในป่า อยู่ในเกาะหินที่เป็นเกาะนะคะ เขาก็แบบว่า เขาก็ดีใจนะที่เรามาเกี่ยวให้เพราะว่าเขาไปหารถ3เจ้าแล้วเขาไม่มาค่ะเขาบอกว่าหินมันเยอะ ก็เลยคุยกันแบบว่าพี่เกี่ยวได้เท่าที่เราเกี่ยวนะบางทีมันรกแล้วหินมันเยอะมันก็เก็บไม่หมดอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องหาคนงานมาช่วยก็คุยกันค่ะ มันบ่มีหยังยากหรอกค่ะ เนาะ มันจะมีแปลงยากแปลงง่ายเราก็คุยกันเอา ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ปัญหาด้วยกันคุยกันตกลงกันได้ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะอันง่ายก็ง่ายอันยากก็ยากก็ถ่ายให้เบิ่ง ทุกมุมมองทุกรูปแบบนะคะ เจ้าของเพิ่นก็แบกมาคนงานเขมรนะคะอยู่ข้างล่าง ก็บอกว่าพี่ไม่ต้องแบกมาไกลหรอกพี่ เก็บเสร็จตรงไหนเต็มกระสอบตรงไหนเดี๋ยว ค่อยใส่เดี๋ยวค่อยเอารถไปใส่แกก็แบกมาค่ะเพิ่นว่าเพิ่นย้านเราเสียเวลานะ ก็ดีอยู่ค่ะ เจ้าของที่ยังเกรงใจเกรงใจรถรถก็ยังเกรงใจเจ้าของที่คือกันค่ะ เกรงใจอย่างเราก็เกี่ยวว่าบ่เบิดเนาะ ก็ใจเขาใจเราอะ นี่ล่ะ เราจั่งสิอยู่นำกันได้แม่นบ่ค่ะทั้งลูกไร่แล้วก็ รถรับจ้าง คนที่ว่าได้เบิดก็คือนายหน้าเกี่ยวได้เบิดล่ะบ่รู้ว่าบ่เข้าใจดอกว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> ไปค่ะ วันนี้พี่วุฒิรถดั้มซิ่งดินด่วนก็มาเยือนถึงคลองหาดสระแก้วเลยค่ะ ไปจวดกันพี่น้องบ๊ายบาย เจ้าของก็จ้าง คนงานเขมร มาเก็บฝักที่มันอยู่ในป่า อยู่ในเกาะหินที่เป็นเกาะนะคะ เขาก็แบบว่า เขาก็ดีใจนะที่เรามาเกี่ยวให้เพราะว่าเขาไปหารถ3เจ้าแล้วเขาไม่มาค่ะเขาบอกว่าหินมันเยอะ ก็เลยคุยกันแบบว่าพี่เกี่ยวได้เท่าที่เราเกี่ยวนะบางทีมันรกแล้วหินมันเยอะมันก็เก็บไม่หมดอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องหาคนงานมาช่วยก็คุยกันค่ะ มันบ่มีหยังยากหรอกค่ะ เนาะ มันจะมีแปลงยากแปลงง่ายเราก็คุยกันเอา ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ปัญหาด้วยกันคุยกันตกลงกันได้ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะอันง่ายก็ง่ายอันยากก็ยากก็ถ่ายให้เบิ่ง ทุกมุมมองทุกรูปแบบนะคะ เจ้าของเพิ่นก็แบกมาคนงานเขมรก็ค่ะอยู่ข้างล่าง ก็บอกว่าพี่ไม่ต้องแบกมาไกลหรอกพี่ เก็บเสร็จตรงไหนเต็มกระสอบตรงไหนเดี๋ยว ค่อยใส่เดี๋ยวค่อยเอารถไปใส่แกก็แบกมาค่ะเพิ่นว่าเพิ่นย้านเราเสียเวลานะ ก็ดีอยู่ค่ะ เจ้าของที่ยังเกรงใจเกรงใจรถรถก็ยังเกรงใจเจ้าของที่คือกันค่ะ เกรงใจอย่างเราก็เกี่ยวว่าบ่เบิดเนาะ ก็ใจเขาใจเราค่ะ นี่ล่ะ เราจั่งสิอยู่นำกันได้แม่นบ่ค่ะทั้งลูกไร่แล้วก็ รถรับจ้าง คนที่ว่าได้เบิดก็คือนายหน้าเกี่ยวได้เบิดล่ะบ่รู้ว่าบ่เข้าใจดอกว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> ไปค่ะ วันนี้พี่วุฒิรถดั้มซิ่งดินด่วนก็มาเยือนถึงคลองหาดสระแก้วเลยค่ะ ไปจวดกันพี่น้องบ๊ายบาย เอาลงต่ำๆนะต่ำๆ เจ้าของเขาจ้าง คนงานเขมร มาเก็บฝักที่มันอยู่ในป่า อยู่ในเกาะหินที่เป็นเกาะๆนะคะ เขาก็แบบว่า เขาก็ดีใจนะที่เรามาเกี่ยวให้เพราะว่าเขาไปหารถ3เจ้าแล้วเขาไม่มาค่ะเขาบอกว่าหินมันเยอะ ก็เลยคุยกันแบบว่าพี่เกี่ยวได้เท่าที่เราเกี่ยวนะบางทีมันรกแล้วหินมันเยอะมันก็เก็บไม่หมดอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องหาคนงานมาช่วยก็คุยกันค่ะ มันบ่มีหยังยากดอกค่ะ เนาะ มันจะมีแปลงยากแปลงง่ายเราก็คุยกันเอา ทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ปัญหาด้วยกันคุยกันตกลงกันได้ใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะอันง่ายก็ง่ายอันยากก็ยากก็ถ่ายให้เบิ่ง ทุกมุมมองทุกรูปแบบนะคะ เจ้าของเพิ่นก็แบกมาคนงานเขมรก็ค่ะอยู่ข้างล่าง ก็บอกว่าพี่ไม่ต้องแบกมาไกลหรอกพี่ เก็บเสร็จตรงไหนเต็มกระสอบตรงไหนเดี๋ยว ค่อยใส่เดี๋ยวค่อยเอารถไปใส่แกก็แบกมาค่ะเพิ่นว่าเพิ่นย้านเราเสียเวลานะ ก็ดีอยู่ค่ะ เจ้าของที่ยังเกรงใจเกรงใจรถรถก็ยังเกรงใจเจ้าของที่คือกันค่ะ เกรงใจอย่างเราก็เกี่ยวว่าบ่เบิดเนาะ ก็ใจเขาใจเราค่ะ นี่ล่ะ เราจั่งสิอยู่นำกันได้แม่นบ่ค่ะทั้งลูกไร่แล้วก็ รถรับจ้าง คนที่ว่าได้เบิดก็คือนายหน้าเกี่ยวได้เบิดล่ะ บ่ฮู้ว่า บ่เข้าใจดอกว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> ไปค่ะ วันนี้พี่วุฒิรถดั้มซิ่งดินด่วนก็มาเยือนถึงคลองหาดสระแก้วเลยค่ะ ไปจวดกันพี่น้อง บ๊ายบาย